Buengyitho
สุดสัปดาห์
นิว
ดังนั้นวันนี้ เราจะมาเติมเต็มเนาะเติมเต็มให้ตัวเองด้วยเนาะเราได้ตัวเองเต็มแล้วไอ้สิ่งที่ล้น ก็เอาไปแบ่งปันให้คนอื่นเนาะไปแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง เนื่องจากว่าปัจจุบัน พื้นที่ของเทศบาลเมืองบึงยี่โถ มีผู้ป่วยนะคะผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ค่อนข้างจะ ลำบากในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะเพิ่มจำนวนมากมากขึ้นทุกปีเทศบาลเมืองบึงยี่โถจึง ได้มีความตระหนักถึงปัญหาของบุคคลเหล่านี้จึงจำเป็นจะต้องมีการดูแลให้ความช่วยเหลือในด้านของความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับนะคะแล้วก็มีความรู้ในการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
นั้นวันนี้เนี่ยที่เราเนี่ยมาเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเพื่อดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเพราะวิทยากรคงบอกให้เรา นะนอกจากดูแลคนอื่นต้องดูแลตัวเองเราพูดเป็นในเชิงที่เราคิด เชื่อไหมว่าคนเราเนี่ย ตอนเด็กๆมันไม่เคยคิดถึงวันตายใช่ไหม แต่ว่า เออนายกสันเนี่ยตอนนี้หกสิบสาม จะวันเกิดอีกไหมมันถึงตัวหกสิบสี่แล้วทำไมแม่งมาไวจังวะเชื่อไหมเราจะคิดอย่างนี้นะแต่หกสิบหกสิบกว่าเราคิด เราคิดถึงเจ็ดสิบเชื่อไหม ถ้าเท่าไหร่ถึงเจ็ดสิบนะ มันก็คิดได้แค่เจ็ดสิบห้าเออพอเจ็ดสิบห้าคิดถึงแค่แปดสิบแล้วคุณพ่อพอแปดสิบเมื่อไหร่ คิดถึงเท่าไหร่เป็นเดือน แม่งกูจะรอดอีกหกเดือนกูจะรอดไม่รอด ใช่ไหม พอพ้นแปดสิบห้านั่งนับวันแล้ว ถือว่าเออในชีวิตคนเนี่ยเนี่ย ถ้าแบบอย่างเงี้ยเออหนังเหนียวอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเออเขาคิดเป็นรายรายปีได้ไม่เป็นไรเขาเก่งปล่อยเขา ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับวันนี้ก็ดีใจที่มากันเต็มเลยก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิกบานใจเบิกบานร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขทุกวันทุกวันแล้วก็ขอเปิด การอบรมในวันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกท่านผมบวชเรียนมา จบทางธรรมนักธรรมชั้นเอก จบบาลีปริญญาธรรมห้าประโยค แล้วก็จบทางโลกปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็จบปริญญาเอกมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์พิเศษ เป็นวิทยากรสถาบันฝึกอบรมดรเอกเทรนนิ่งนะครับ แล้วก็ รับงานสัมมนา นอกจากนั้นก็ยังเป็นเป็นพ่อของลูก แล้วก็เป็นสามีของภรรยา ล่าสุดก็เป็นความดันด้วยนะครับหมอว่า
Buengyitho สุดสัปดาห์
นิว